ร่มรื่นดีแฮงลมพัดวอยวอย โอ้ย นอนเว้น เจ๋งเลยอ่ะ เนี่ยพี่น้องปูสาดเนี่ย ผูกเปเนี่ยตำบักหุ่งกินบัดเทื่อเนี่ย โอ้ย คือคักแต่ว่า หม่องกินข้าวปลาเลยดิเนี่ย เนี่ยผูกเปโยงเนี่ย หรือตรงนี้ก็ได้ เนาะ เออเจ๋งว่ะร่มเย็น
เขาตกอยู่แต่ว่ามันเขาบ่มาวันนี้
เที่ยวดินะ พูนพูน ผูกเปเนี่ยผูกไปที่นะ ผูกเปแล้วก็สั่วมงงกินพี่น้อง
กลับรถไม่ใช่กลับบ้านกลับรถ
วิทยาการ
กลับรถ
เออตกเด้กลับ มันบอกว่ามันหายเลยกลับรถ
โมกลับไป
คือบอกว่าฟังอ่ะ กลับรถ บ่ฟังน้ำเสียงมันบ่
สิริโมโห
เพราะมันคือเลยมันคือบ่ได้ บอกให้กลับบ่กลับนี่สิให้ใส่เสียงประมาณนี้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 800 เมตร
ไปรถไม่ได้นะ
มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับอีสานพาเลาะเนาะเจ้า
น้อง ตากแดดน้องตาก
มื้อนี้พามาเลาะทะเลทางพัทยาพี่น้อง เรามาจอดรถไว้อยู่นี่พี่น้อง แล้วก็ขึ้นรถสองแถวไปพี่น้อง สิไปตลาดไนท์บาร์ซาร์พัทยา บ่เคยมาหรอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจอดรถหม้องใดแหน่เขาบอกว่าบ่มีหม้องจอดรถ อยู่หน้าตลาด ก็เลยมาจอดอยู่ริมทะเลพี่น้อง แล้วก็ขึ้นรถสองแถวไป ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นช่วง 3-4 โมงเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดก็อาจจะบ่ได้เปิดเต็มที่เนาะแต่ก็ได้มาแล้ว ก็อยากไปเบิ่ง รถเพิ่นก็มี ติด อีสาวอีหยัง ชมวิวไปพี่น้องนั่งสองแถว ได้บรรยากาศ แนมเบิ่งสองข้างทางพี่น้อง มีแต่ต่างชาติพี่น้อง บ่แม่นอยู่ในประเทศไทย จักชาติใดแหน่ดอก หลายแรง ประเทศรวมมิตร ไทยเป็นประเทศรวมมิตรเด้อพี่น้อง จักประเทศใดแหน่มาอยู่แหน่เต็มอาญะ มาพัทยาเนี่ยมันสิชนกับฝรั่งตลอดเลยพี่น้อง ร้านผับร้านบาร์เขาก็จ่อสิเปิดแล้วนะ 4-5 โมงเช้าเด้อพี่น้อง
เอ้า ข้ามยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราก่อน
ตลาดไนท์บาร์ซาร์ตะมากลางเว้น เนี่ยกระเป๋าเล็กๆเนี่ย เนี่ยพ่อ ไซส์นี้
มันสั่งแล้ว
ไม่อยากรู้ราคา
650ได้ไง
อ๋อ ช่วยซื้อสั่ง300 กว่าบาท ชุดก็น่ารัก600ทำไมใบใหญ่ถูกอ่ะ
799
แต่มันจะเอาใบเล็ก พระสวยมากเลยพ่อ สวยมาก
เงิน
เงินไง1,200 1,200พ่อ เขามีแต่พระทั้งนั้นเลยร้านนี้ พระเต็มเลยอ่ะ กล่องใส่อะไรพ่อ
มันเป็นเกมเล่น
เกมเหรอ <laughs> บอกว่ากล่อง
ไปได้เลย
ส่วนมากเขาเปิดบ่าย 3นะพ่อเนาะ เขาเปิดเป็นช่องเป็นช่องพ่อ คือเปิดไม่ครบ เปิดไม่ครบทุกร้าน เสื้อสวยมาก โอ้โหโคเสื้อนักร้อง เสื้อสวยมากชุดสีแดง เพราะเอาสักชุดไหมเนี่ยไปร้องเพลง <laughs> ทำไมเขาห้อยไว้อย่างนี้อะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่
เหรอ กล้องวงจรปิดก็ใช่ว่าจะตามได้นะ
วาดยังไงวะ สุดยอดจริงๆเลยแม่ สุดยอด
เขาก็กล้าวางไว้อย่างนี้เนาะ
มันวาดสวยมากเลย
เอาผ้าสิ้นด้วยนะ
ทำไม นะ
เอาผ้าสิ้นใส่ผ้าสิ้น
นี่แม่ภาพนี่แม่
ผ้าสิ้นจริงๆ
ภาพนี้เป็นกระดาษวาด ศิลปะจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ศิลปะของแท้เลย เขาวางไว้อย่างนี้เขาไม่กลัวคนขโมยไปเลย
เนาะ เขาวางอย่างนี้เขาอาจจะอยู่ก็ได้นะพ่อ เนี่ย
ศิลปะมากเลย
เนี่ยผ้าสิ้นจริงๆ เนี่ยผ้าสิ้นนะไม่ใช่ว่านะเนี่ยผ้าสิ้นเอามาแปะ
เหรอ
ผ้าสิ้นจริงๆ อัน
ศิลปะแท้ๆเลย
นี้เหมือนมาก อันนี้มันบ้านผีสิงแล้วพ่อ ทำไมมันมี รูปไอ้อันนี้ด้วยอ่ะ เขาน่าจะเปิดช่วงบ่ายเนาะ
คิดว่าเจ้าของร้านแกชอบนี่แหละ
เอามาตกแต่งเหรอ อันนี้คือตกแต่งเหรอพ่อ
ตกแต่งร้านเขา
มีผ้าสิ้นจริงๆนะเนี่ยผ้าสิ้นจริงๆ
นี่นะ
ใช่ ก็คือผสมผสาน การวาดแล้วก็เอาผ้าสิ้นมาแปะแล้วก็วาดเป็นรูป ใช่ไหม
อ๋อฉันรู้แล้วอันนี้คือเป็น เหมือนร้านป้ายที่มันทำพิมพ์ออกมาแล้วก็ตกแต่งอ่ะ
ไม่รู้มาทับอีกทีเหรอ
ปลาครับ
เนี่ยที่กินข้าว มีไอติมด้วย ก็ยังมีเปิดเขาจะเริ่มเปิดบ่ายสามฉันคิดว่านะคนมาเปิดก่อนก็มาเนาะ ก็คือบ่ายสามนี่น่าจะเต็มแมท
มันชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันเป็นกลางคืน
แต่เขาก็เปิดก็มีบางส่วนที่เขามาเปิด
ก็เปิดมาเปิดก่อนไง
ก็ รอบ่ายสามไง โอ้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  กระเป๋า เขาก็มาเปิดเป็นช่วงๆใครที่ขี้เกียจนอนอยู่บ้านก็
เขาเริ่มเปิดกี่โมง ร้านทุกร้านเริ่มเปิดกี่โมง
เที่ยง
เที่ยงเที่ยง
เที่ยง อ๋อ ที่น่าถึงมีคนมาเปิดแล้วส่วนหนึ่งนะเพราะ กำลังมา จะวังเวงหน่อยนิดนึง เพราะว่าตลาด จะเริ่มเปิดเที่ยง จะจริงๆจังๆก็ตอนบ่าย 3 โมง เสียงอะไรอ่ะ
ทีวี
เอาแกดูในนั้นเลยเหรอ
แม่ไปไหน
นี่ไงร้านอยู่นี่
ร้านนี่เหรอ
เขาชินไง มาขายกับแม่ทุกวันเดินเล่นสบาย เขาเริ่มเปิดเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมา เปิดดึงซึกซักซึกซัก แต่ว่าเย็นดี สำหรับไอ้ คนที่อยากย่างตลาดกลางเว็นแต่ว่าย้านร้อน มาตลาดตัวนี้ เย็น สดชื่น ตลาดเย็น ตลาดเย็น ไม่ใช่ตลาดไม้นะตลาดเย็น
ของขลัง
สวยจัง เป็นเทียนนะพ่อ ตรงไหนวะที่เขาจอด
แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่มานะ
แล้วช่องนี้กำลังเปิด
กลับใช้เชือกหญ้าทำกับดักง่ายๆขึ้นมา
ตรงไหนที่เขาจอดรถเมล์ข้างหน้าโรงแรม
วินาทีพุ่มไม้ข้างๆก็เริ่ม วินาทีต่อมา
ไปไหนต่อเลย
ขึ้นรถเมล์กลับไง ตรงไหนที่มันจอดรถเมล์
ไม่
ตรงข้างหน้าหรือเปล่า ตรงไหนที่เขาจอดรถเมล์บอก
ไปเซ็นทรัลไหนใช่ไหม
ฮะ ขึ้นไปเฮ็ดหยังอ่ะ ฮะ ขึ้นไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
อ๋อฉันรู้แล้ว
ฮะ
ฉันรู้แล้ว
รู้ยัง
เราเข้าเซ็นทรัลนี่เลิกข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะมันรถเราจอดอยู่ฝั่ง
เซ็นทรัลพี่น้อง อยากใหญ่ เซ็นทรัลพัทยา
เป็นตานอนเย็นเลย มันนิ่มบ่พอแล้วมันเป็นแข็งแข็ง หินยักษ์ เอาไว้นอนเล่น เขากำลังเฮ็ดไอ้บ่อน้ำ โรงแรม ไอ้ เฮ้ยมันเป็นเซ็นทรัลเลย เซ็นทรัลกับโรงแรมพร้อมบ่ แบบไอ้ แบบไนท์สตาร์น่ะ เนาะ มีเป็นห้างพร้อมแล้วเป็นโรงแรมพร้อม
เออ
เอารถอันนั้นมันสิไปไสมันก็สิขึ้นโคก รถคันนี้คือขึ้นโคก อ้าวหลงตินี่ อ้าว
มันฝรั่งครับ
สิถอยไปตำเขาอีก เคยขับบ่เนี่ย ไอ้ฮู้นี่ หม้องนี้มันเลี้ยว
รถเฮาเลยไปหน่อยหนึงไง
จำได้แล้ว ถามบ่ โอ้เพาะจานยักษ์ จาน ถ้วย ซ้ำ เออเนี่ย เซ็นทรัล เซ็นทรัลเซ็นทรัลพัทยา โอ้มีกระซุ่มพร้อมพ่อ พูนเอาไปกินกับตำบักหุ่ง นี่ เอาบ่ออกไปพูนบ่ ใช่ว่าสิไปเบิ่งทะเลเอ้า
ตอนนั้นมันคือจะมันหลายกว่านี้วะ
หลายตรงช่วงเย็นๆเพาะ
ฮะ
ช่วงนี้มันร้อน เริ่มประมาณ3-4 โมงอะเริ่มคนจะเริ่มหลาย พู้นพี่น้องพู้น ไอ้พัทยาซิตี้อยู่ทางพู้นเด้อพี่น้อง ไปบ่ฮอดเด้อหม้องรถหม้องเรือจอดหลายๆ โอ้ยเล่นล่มกันกลางทะเลว่อนเลย บ่ซนกันติ
มันกว้างนี่น่ะเนี่ยมันคือมันไก่แต่มันจริงๆมันไก่กันนี่น่ะ
เอ้ยมันไอ้อั่นมันเอาเกาะใส่หางเรือแล้วให้เรือพาแล่นหรือเปล่า
เออ
อ๋อมันอยู่หางเรืออีหลีพ่อ
เออแล้วเรือดึงเนี่ย
เราก็นึกว่ามันว่อนกันเอง
ผมมันดึงมัน ก็ไป
ริมเลาะทะเลพัทยาพี่น้องช่วงกลางวัน คนจะมาช่วงบ่ายๆพี่น้องบ่าย 3บ่าย 4ตอนนี้มันยัง4 โมง5 โมงเช้า
โทรศัพท์นะ
โอ้ย มีสถานีตำรวจอยู่นี่เหรอ โอ้เวลาตีกันนี่ง่ายเลยนะ เวลาตีกันเดินตำรวจ
ซอยยังไง
ซอยไปไหนมาซอย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพัทยาสาย2แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเค เลี้ยวขวานี่เหรอ เฮ้ย อ๋อ น้องเอ้ยมาพ้อ หม้องนอนวัน ร่มรื่นดีแรงลมพัดวอยวอย โอ้ยนอนวัน เจ๋งเลยอ่ะ เนี่ยพี่น้องปูสาดเนี่ย ผูกเปเนี่ย ตำบักหุ่งกินบัดเทื่อเนี่ยโอ้ยคือคักแท้ว่ะ หม้องกินข้าวป่าเลยเดะเนี่ย เนี่ยผูกเปโยงเนี่ยหรือตรงนี้ก็ได้เนาะ เอ้ยเจ๋งว่ะร่มเย็น
ก็ตกอยู่แต่ว่ามันก็บ่มาวันนี้
เที่ยวตินะ พูนพูน ลมเย็นดีแรงพี่น้อง โอ้ย ผูกเปเนี่ยผูกไปตินะ ผูกเปแล้วก็ซั่วบักหุ่งกินพี่น้อง เอาเนื้อมาซอยลาบโอ้ย มีแต่ร่มเย็นเย็น โอ้ยว่าแม่นริมมันโขงเอาโลด ว้าย อากาศดีเย็น เอาบักหุ่งมาซุบ โอ้ยคักแท้หม้องนอนวันเออ